ปลาสร้อยตัวเล็กเสียบไม้ย่างที่ช่างภาพเน้นให้เห็นรอยหยาบกร้านบนมือชาวประมงพื้นบ้าน ความบังเอิญของแสงและเงาช่วยให้ภาพนี้ถูกบันทึกด้วยเวลาอันรวดเร็วเป็นความตั้งใจของสว่างช่างภาพหนึ่งในสมาชิกกลุ่มสหภาพที่นำรูปบางส่วนมาจัดแสดงหน้าจวนผู้ว่าราชการหลังเก่า ครั้งแรกกับการบันทึกภาพเมืองริมโขงช่วงหน้าแล้งจังหวัดที่เปี่ยมด้วยวิถีวัฒนธรรมและวิถีธรรมชาติที่อยู่ร่วมกับผู้คนในชุมชนอย่างสงบเรียบง่าย
แล้วพี่เผอิญเขาได้พาพี่ไปดูวิถีชีวิตของชาวหมู่ชาวสังคม
สำหรับในช่วงนี้ช่วง 4-8 มีนาคมเนี่ยนะฮะก็จะมีชุดที่ 2นะฮะก็มี
ซึ่งเขาทำประมงกันอยู่นะฮะแล้วพี่ก็เห็นภาพ
ภาพในช่วงฤดูร้อนนะครับช่วงที่เรามี
ของ
หาดทรายของเรานั่นก็คือหาดจอมมณีนั่นเองนะฮะ
ชาวบ้านเขากำลังจับปลามาเตรียม
ก็ถือว่ามีส่วนที่ก็จะเปิดภาพด้วยนะครับพรุ่งนี้เราจะไปทริปกันที่อำเภอสังคมนะครับ
อย่างเนี้ยอย่างที่ภาพนี้ก็คือเตรียมที่จะปิ้งปลา นะครับ ปลาตัวนี้ผมก็ถามเขาว่าปลาอะไรเขาบอกปลาสร้อย
แล้วก็วันที่
ที่เราได้ยินว่าปลาซีปลาสร้อยนะฮะนี่คือปลาสร้อยนะครับ
28 มิถุนายนนะฮะขออภัยครับมิถุนายนนะฮะถึงวันที่
เห็นเขาบอกว่าต้องย่างเกลือทาเกลือแล้วก็
1 กรกฎาคมนะครับ ชุดที่3 นะฮะประมาณ
ย่างอร่อยมาก
40 คนนะครับ
นะครับ แล้วพี่ก็เห็นฟาร์มรู้สึกว่าเอ้ยมันน่ากินนะพี่ก็พยายามถ่ายแบบที่ว่าเฮ้ย
ก็จะได้เดินทางมานะครับเพื่อจะเก็บภาพในส่วนของ
มันดูแล้วมันอุดมสมบูรณ์ยังไงพี่ถึงถ่ายต้องอยากถ่ายทอดความเป็นอุดมสมบูรณ์ของมันออกมา
ชุดที่ 3นะฮะซึ่ง ถือว่าเป็นภาพที่
เสียงรำพันสัญญาจะกลับมาเยี่ยม
เส้นนำสายตาของรางรถไฟกับวิวทิวทัศน์เรียงรายระหว่างพรมแดนไทยลาวไม่ได้เพียงลำเลียงของซื้อขายหรือต้อนรับแขกต่างบ้านแต่ตอนนี้กลับเป็นแรงบันดาลใจชั้นเยี่ยมของกลุ่มช่างภาพค่ะ
ก็คือถ่ายลอดดวงตาสัญลักษณ์ของการรถไฟนะ
อ๋อ ค่ะ
ไปที่สถานีรถไฟลาวแล้วก็มีเขียนว่าขอต้อนรับสู่สปป.ลาว
อ๋อ
สันทรายที่โผล่ขึ้นกลางลำน้ำโขงที่แห้งขอดเป็นเหมือนภาพจิตรกรรมชั้นเยี่ยมจนหลายคนอดไม่ได้ต้องแวะรายทางเก็บภาพความพิเศษของหนองคายอีกอย่างคือทิวทัศน์ที่เปลี่ยนไปตามฤดูกาลและทำให้ทีมถ่ายภาพต้องแบ่งเป็น3กลุ่มบันทึกภาพทั้งหน้าหนาวหน้าแล้งและหน้าฝนค่ะ ภาพทั้งหมดจะจัดแสดงช่วงเดือนมิถุนายนเป็นอีกครั้งที่ภาพจะเชื่อมสัมพันธภาพไทยลาวและกระตุ้นเตือนคนในพื้นที่ให้หวงแหนธรรมชาติที่ยังคงสมบูรณ์อภิยาฉายจันทิพย์ ThaiPBS รายงาน